ผมส่วนตัวนะ น่าจะเว้นระยะไปสักพักหนึ่ง อาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับและผู้ต้องหาก็ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวใหม่ นะครับหรือจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาลอาญาต่อศาลอุทธรณ์ก็ได้ทำได้สองทางแต่ ใจเย็นๆดีกว่านะครับเพราะสถานการณ์แบบนี้ในเมื่อศาลมองว่ายุ่งเหยิงพยานหลักฐานแล้วการอุทธรณ์ไป นะบางครั้งก็จะเป็นการตอกฝาโลงใจเย็นๆก่อน สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ มีคนหลายคนถามว่าทำไมศาล อาญาถึงไม่ให้ประกันตัวหลานชายรัฐมนตรีคดีข่มขืน นะโดยยกคำร้องถึง2ครั้ง นะครับคำตอบง่ายๆครั้งแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน นะครับครั้งที่2ก็หลังจากได้รับทราบคำสั่งปุ๊บก็ยื่นคำร้องไปเลยเพื่อที่จะให้กลับคำสั่งเดิม นะครับ โดยหลักปฏิบัติของศาลเนี่ยเมื่อศาลสั่งไม่ปล่อยตัวชั่วคราวคือไม่ให้ประกันแล้วเนี่ยเราควรจะเว้นระยะไปสักพักหนึ่ง นะครับนะไม่ควรที่จะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวเป็นครั้งที่2ต่อเนื่องเพราะพฤติการมันยังไม่เปลี่ยนแปลง นะคำว่าพฤติการไม่เปลี่ยนแปลงไหมพฤติการที่ศาลมองว่ายุ่งเหยิงพยานหลักฐานมันยังไม่เปลี่ยนแปลง นะครับถึงแม้จะอ้างว่า ยินยอมเอาโทรศัพท์มือถือไปให้ตำรวจตรวจสอบก็จริงอยู่มันยังไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเรื่องการลบแชทการไม่ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนต่างๆเรื่องพยานหลักฐานเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนแปลง นะความเห็นผมส่วนตัวนะ น่าจะเว้นระยะไปสักพักหนึ่ง อาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับและผู้ต้องหาก็ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวใหม่ นะครับหรือจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาลอาญาต่อศาลอุทธรณ์ก็ได้ทำได้สองทางแต่ ใจเย็นๆดีกว่านะครับเพราะสถานการณ์แบบนี้ในเมื่อศาลมองว่ายุ่งเหยิงพยานหลักฐานแล้วการอุทธรณ์ไป นะบางครั้งก็จะเป็นการตอกฝาโลงใจเย็นๆก่อน นอนคุกสักอาทิตย์หนึ่ง และหลังจากนั้นเนี่ยให้ทนายความไปติดต่อที่พนักงานสอบสวนให้ความร่วมมือเอาโทรศัพท์ไปให้ตรวจสอบอะไรต่างๆให้คำมั่นสัญญากับศาลในการยื่นประกันตัวครั้งต่อไปว่าจะไม่ยุ่งยินยอมให้ติด กำไลข้อเท้าหรือ EM หรือยินยอมให้จำกัดเสรีภาพเช่น อยู่ ภายในพื้นที่ที่กำหนดเป็นต้น นะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบน แผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรั กจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริด โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรัก พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระทัย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ
Kick.